ดงเฮาส์เขาใหญ่นะครับเป็น ร้านคาเฟ่นะครับ ทุ่งดอกไม้นะครับทำไมถึงมาร้านนี้ เรามาจัดแข่งกอล์ฟกันที่ทอสคาน่ากันแล้วก็ร้านเนี้ยนะเป็นร้านของลูกค้าพี่หมอเองเขาขับรถจากเขาใหญ่นะเว้ยไปร้อยไหมฉีดฟิลเลอร์ ที่กรุงเทพที่ zuzuclinic พี่บอกว่าว้าวประทับใจแล้วคือจำลูกค้าคนนี้ได้แม่นมากเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของที่นี่แหละดงเฮาก็เลยไหนๆมาถิ่นนี้แล้วก็เลยแวะมาหาลูกค้าเรานั่นเองแต่เขาบอกเขาไปต่างประเทศวันนี้ไม่อยู่เดี๋ยวเราทำ review นี้แนบให้เขาแล้วกันว่าวันนี้ซูซูนะครับมาบุกกันที่ดงเฮาแล้วหันไปทางนู้นนี่ผู้บริหารซูซูน้องพนักงานเห็นว่านี่มาหมดเลยนี่เรานี่ดูวิวซะก่อน ฟ้าเปิดสวยงามนะเดี๋ยวมาดูข้างในดีกว่าว่าบรรยากาศคาเฟ่เป็นยังไงบ้างครับผม บรรยากาศรอบๆคาเฟ่นะครับก็จะมีที่นั่งแบบชิลๆสบายๆนะครับได้แบบมุมถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลยนะถ้าสาวๆมานี่น่าจะถูกใจนะครับคราวนี้เรามาดูข้างในร้านดีกว่าว่ามีเมนูอะไรบ้างค่าเข้านะครับ50 บาทแล้วก็จะได้บัตรส่วนลดเครื่องดื่มนะครับ50 บาทก็คือไอ้ค่าเข้าเมื่อกี้แหละ งั้นเราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรให้สั่งบ้างในดงเฮาส์นะฮะ
สำหรับเครื่องดื่มภายในร้านนะครับเราก็จะมีบัตรส่วนลดนะฮะตอนที่เข้ามาเนี่ยเราจ่าย50 บาทใช่ไหมไอ้50 บาทเนี่ยสามารถเป็นส่วนลดเครื่องดื่มภายในร้านได้ครับนี่มันจะเป็นชากาแฟ soft drink หรือจะดื่มอะไรให้มันสดชื่นสดชื่นนะครับที่นี่เลย
ก็ ด้านนอกนะครับก็จะเป็นแบบวิวเห็นป่ะฝั่งคาเฟ่อยู่ฝั่งนี้นะสามารถนั่งในห้องแอร์เย็นๆได้แต่ว่าบรรยากาศขนาดนี้เราไม่ควรอยู่ในห้องครับเราควรจะออกมาข้างนอกส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นโซนนั่งอีกโซนหนึ่งนะครับแล้วก็มีระเบียงมองไปด้านล่างห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับก็ต้องเดินลงไปข้างล่างนะ โอเคป่ะห้องน้ำก็ จะอยู่ทางนี้นะครับก็เมื่อกี้สไลด์ลงมาก็จะเลอะนิดหน่อยครับไปล้างกันดีกว่านะ นี่ห้องน้ำทางนี้ครับผม ออกไหม
ออก มันเปียกน้ำดิไม่รู้ว่ามันหายหรือเปล่า
ไม่ใช่ไงถ้าเปียกน้ำก็หายเหรอ ด้านในนะครับก็จะเป็นโซนอีกด้านหนึ่งนี่ มีระเบียง นี่ครับใครชอบบรรยากาศชิลๆนะครับนั่งข้างนอกก็ได้นะครับนั่งข้างในก็ได้นะ เขามีอยู่2ชั้นนะครับใครมาเขาใหญ่อย่าลืมแวะมาที่ดงเฮาส์นะครับ zuzuclinic มา review ให้ดงเฮาส์แล้ว